สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้จ้ากาสิมากินอะไรคะ
ส้มตำค่ะ
เผ็ดเผ็ดมากนะคะ ลองดูค่ะ ดูนะคะว่าจะกินได้ไหมเผ็ดมาก แซ่บไหมคะ
แซ่บมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ เผ็ดมากจ้ะ
กินแค่คำเดียวก็รู้สึกแล้วค่ะ
มีหอยด้วยค่ะ มีหน่อไม้ มีหอย มีหน่อไม้จ้ะ แล้วก็มีหมูยอจ้ะ กินเข้ากันเลยนะคะ
มัน มีตำป่า
มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้ะ
มี
แซ่บมากค่ะ ผู้ใดง่วงนอนก็มาเด้อจ้า
มีสายบัวด้วยค่ะ
อากาศก็ดีดีค่ะมื้อนี้ บ่มีฝนจ้ะแต่ว่าบ่มีแดด อากาศดีมากค่ะ กินส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ แซ่บมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ